สวัสดีจ้ะพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะ คุณกำลังจะได้รับพรเรื่องอะไร เรามาดูกันซิว่าคุณกำลังจะได้รับพรเรื่องอะไร เช่นเคยนะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะจ๊ะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะถ้าคุณเชื่อคุณดูคลิปนี้ได้จนจบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจดีๆขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะจ๊ะ คุณกำลังจะได้รับพร เรื่องอะไรในเร็วๆนี้ ดูพลังงานของคุณกันหน่อยโอ้โห พลังงานของความเป็นผู้นำความมั่นใจพลังงานของการงานเนาะราชาไม้เท้า บางคนนี้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนมีเจ้านายใจดีเจ้านายช่วยเหลือหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในสายงานของคุณนะคุณกำลังจะรับพรเรื่องการงาน การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสที่การงานจะโดดเด่นมีโอกาสที่การงานจะโลดแล่นนะไพ่สเตรง ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องในที่ทำงานหรือว่าปัญหาจาก ชีวิตประจำวันของคุณคุณจะสามารถจัดการหรือแก้ไขปัญหานั้นๆได้ คุณจะสามารถ จัดการเนาะบริหารจัดการกับปัญหานั้นได้นะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดนะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนมีความฉลาดเป็นคนที่ มีมีสิ่งดีๆคอยช่วยเหลือด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าปัญหาถ้าเกิดมันเข้ามาในที่ทำงานนะคุณจะสามารถจัดการบริหารได้ได้อย่างดีเลยนะ คุณกำลังจะรับพรเรื่องอะไร อ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะไพ่หกดาบ บ่งบอกถึงเหมือนกับว่าปัญหาสถานการณ์อะไรบางอย่างกำลังจะคลี่คลายมีแนวโน้มไปในทางที่ดีนะมีแนวโน้มไปในทางที่ดี เด็กถือดาบ สิ่งที่คุณพยายาม สิ่งที่คุณต่อสู้ สิ่งที่คุณมีความมุมานะ มีความภาคเพียร มีความพยายาม ที่จะเอ่อกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เออเนาะกำลังเหมือนกับว่า คือคือความพยายามความตั้งใจของคุณน่ะ มันมีโอกาสส่งผลนะ ส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จนะ ราชินีไม้เท้า ราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้า บางคนเนี่ยต้องบอกตรงนี้เลย บางคนเนี่ยได้เจอกับคนช่วยเหลือดี อาจจะเป็นคนรักของคุณคู่ของคุณ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้านายของคุณนะ เออนะ ท่านเขาจะสามารถช่วยเหลือคุณเนี่ยให้อ่า ไปสู่เป้าหมายแห่งความพยายาม ที่คุณน่ะกำลังที่จะสรรสร้างทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เออเนาะ แล้วถามว่าในสิ่งตรงเนี้ยส่งผลอย่างไรส่งผลให้คุณเนี่ย คือตัวคุณน่ะอาจจะพยายามดีดตัวเอง พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว พยายามสร้างฐานะ พยายามสร้างความมั่นคงในธุรกิจหน้าที่การงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ แต่บางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาให้ต้องจัดการต้องแก้ไข แต่บอกได้เลยว่าไพ่ขึ้นหน้าไพ่ขึ้นประมาณเนี้ยไพ่ราชาไม้ไพ่ราชินีไม้เนี่ยเป็นไพ่คือระดับบิ๊กบิ๊กระดับบนบนระดับสูงอ่ะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านาย หรืออาจจะมีเขาเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ที่คอย guideline คอยช่วยเหลือคุณคอย support คุณอยู่นะ หรือบางคนเนี่ยก็บางคนก็กำลังจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองนะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนก็ได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครอง เออ อย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะ เรามาดูกันซิว่าคุณกำลังจะได้รับพรเรื่องอะไร อ่า ไพ่ The Lover The Lover ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ อ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ต้องบอกเลยนะไพ่ The Lover อืม เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย เต้ยมองว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงตัว อ่ะ The Lover ใบเนี้ยเขาจะมีสามคน ทีนี้เนี่ยตรงเนี้ย คือ คือคุณอาจจะเป็นแบบเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้อยู่ในความสัมพันธ์ หรือ หรือนะ หรือถ้าเกิดว่าความรักมันเป็นความรักที่มีตัวเลือกเข้ามาเนี่ย มันเหมือนกับว่า คุณจะ จัดการกับปัญหานั้นได้ เออ นะ คุณจะสามารถจัดการกับปัญหานั้นได้นะ อ่ะ ถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องการงาน ต้องบอกเลยการงานของคุณเนี่ย คุณจะได้รับความยอมรับ จากผู้คน จากเพื่อนร่วมงานหรือจากเจ้านาย คุณจะเป็นที่รักของเจ้านาย หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือว่าลูกค้า หรือว่าคู่ คู่แบบ เขาเรียกยังไงอะ คู่ partner หุ้นส่วนของคุณได้อย่างดีเลยนะ ความตั้งใจของคุณเนี่ยจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จเนาะ เพราะคุณเป็นคนมีความตั้งใจ เป็นคนมีความมุ่งมั่นนะ ไพ่แปดเหรียญตรงเนี้ยจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จ จะส่งผลให้คุณมีความโชคดีทางเรื่องฐานะการเงินเกิดขึ้นนะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะ ต้องบอกเลยว่าพลังงานของการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะ ในคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะ ถ้าเป็นเรื่องการเงิน ถ้าเป็นเรื่องการเงินต้องบอกเลย การเปลี่ยนแปลงของคุณจะเกิดขึ้นนะ ไปในทางที่ดีในเรื่องการเงิน คุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินนะ หยิบจับอะไรหรือว่าความตั้งใจของคุณเนี่ยจะส่งผลให้คุณได้รับเขาเรียกว่าค่าตอบแทน ได้รับค่าแรงหรือว่าได้รับการเงินที่มีความดีอ่ะดีขึ้นอ่ะ ชื่นใจขึ้นประมาณนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่า ไพ่ The Empress ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์บอกเลยว่าดวงชะตาของคุณต่อจากเนี้ย ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาในความสัมพันธ์มีปัญหาในความรัก ต่อจากนี้ความรักคุณจะมีความ อิ่มเอม จะมีความเต็มอิ่ม จะมีความอุดมสมบูรณ์ จะมีความพรั่งพร้อมเกิดขึ้นในเรื่องความรักนะไพ่ The Empress ตรงเนี้ย บ่งบอกถึงศักยภาพแห่งความมั่นคงด้วยนะ ความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ The Empress คือไพ่มหาราณี ผู้ที่มีความเพียบพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในดวงชะตา บางคนได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะ หรือถ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับบน คุ้มครองเกื้อหนุนดูแลคุณอยู่นะ หรือไม่อย่างนั้นตัวของคุณเนี่ยกำลังจะมีโอกาสได้เลื่อนฐานะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิต มีความมั่นคงเกิดขึ้นในดวงชะตา หรือการงานของคุณอาจจะมีขั้นมีตำแหน่งที่มันสูงขึ้นปรับขึ้นไปสู่ฐานที่มั่นคงกว่าเดิม ความสุขความสมหวังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะไพ่นารีอุปถัมภ์นะไพ่ The Empress กับไพ่ราชินีถือถ้วยเห็นไหมไพ่นารีอุปถัมภ์ไพ่ดวงความอุดมสมบูรณ์ไพ่ดวงที่ได้ดั่งใจหมายไพ่ดวงที่สมหวังไพ่ดวงที่มีความพรั่งพร้อม นะ พรที่คุณจะได้รับเนี่ยบอกเลย นะต้องบอกเลยว่าพรที่คุณจะได้รับต่อจากนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะปัญหาอุปสรรค หรืออะไรก็ช่าง มันจะเหมือนกับว่า คุณจะต้องตัดสินใจอะในการเลือกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ดีหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดีการตัดสินใจในการเลือกของคุณจะส่งผลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จจะส่งผลให้คุณเนี่ยบางคนนะจะมีชื่อเสียงเดอะสตาร์มานะคุณจะสมหวังถ้าคุณเคยขอพรเคยอธิษฐานต่อเทพเทวาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเคยอธิษฐานต่ออะไรก็ช่างนะคุณกำลังจะสมหวังในพรที่คุณขอคุณกำลังจะได้รับพรนั้นๆนะ มันจะเด่นเรื่องการงานและเรื่องการเงินเกิดขึ้นอ่ะชีวิตของคุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีชีวิตจะมีความเพรียงพร้อมความอุดมสมบูรณ์ไพ่พลังงานสิบเหรียญอยู่ท้ายสำรับเห็นไหม ถ้าเกิดมองในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ เคยมีปัญหา คุณกำลังจะได้เจอรูปแบบความรักที่ดีต่อจากนี้ความรักคุณจะไม่มีปัญหาความรักคุณจะราบรื่นอืมนะจะมีคนอยากสร้างความมั่นคง สร้างรากฐานครอบครัวเพื่อความมั่นคงกับคุณเออนะไพ่อ่า หนึ่งถ้วยมาตรงเนี้ยต้องบอกเลยบางคนกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องความรักบางคนได้รับความโชคดีเรื่องการเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหรือเจ้าที่เจ้าทางในบ้านของคุณเนี่ยดีมากเลิศมากนะเป็นแล้วที่ที่คุณอยู่เป็นที่ขุมทรัพย์เป็นที่ขุมสมบัติเป็นที่ที่ทำอะไรแล้วแบบหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำอะไรแล้วค่อนข้างมือขึ้นง่ายเจริญรุ่งเรืองง่ายนะและอีกอย่างหนึ่งไพ่เดอะสตาร์ตรงเนี้ยต้องบ่งบอกเลยความสมหวังจะเกิดขึ้น นะความสมหวังจะเกิดขึ้นสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์งานต่างประเทศโดดเด่นนะหรือคุณกำลังจะได้รับพรเรื่องความรักคือชีวิตต่อจากนี้ของคุณนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะความพรั่งพร้อมความอุดมสมบูรณ์ทางเรื่องโชคลาภการเงินคุณอาจจะได้รับแบบได้เงินได้มรดกหรือว่าได้โชคลาภทางการเงินที่มันเหมือนกับว่าอาจจะเอ่อเป็นบางคนได้แบบจากการเสี่ยงโชคหรือบางคนอาจจะได้จากเอ่อจากประมาณว่า การทำงานหรือความโชคดีเรื่องอื่นก็ได้ การอุปถัมภ์การช่วยเหลือก็ได้นะคือคุณจะได้รับความโชคดีเรื่องการเงินเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะนี่คือพรที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้โอเคนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะหวังสิ่งใดก็สมหวังนะพรที่เคยขอพรที่เคยอธิษฐานไว้ขอให้คุณได้รับขอให้คุณสำเร็จเร็วๆนะจ๊ะสวัสดีจ้า